ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิป Reels นะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดวิวน้อยนะครับแล้วอยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะมั่วเอาก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำอีเมลและรหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ เราก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเขาจะมีประกาศแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็จะเป็นบริการนะครับคอมเมนต์ใน Facebook นะครับก็อัปเดตชั่วคราวนะครับก็บริการอื่นยังคงใช้ได้เป็นปกตินะครับ ก็กดปิดไปนี่ครับ แล้วพอเข้ามาแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการกันเลยนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ วันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดวิว Reels นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้แล้วก็เลือกมานะครับที่เพิ่มยอดวิว Reels นะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยเนี่ยด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ เราก็มาที่คลิปวิดีโอนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับแล้วก็ เลือกไปเลยนะครับ พอเลือกกันมาแล้วนะครับก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับของคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ แล้วก็ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดวิวเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ที่ช่องนี้นะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณให้เราแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปตรงนี้เลยนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์คลิปวิดีโอมาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์คลิปวิดีโอไม่ถูกต้องนะครับยอดวิวจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ประมวลผลนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับ แล้วมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไซต์นะครับไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแล้วยังไม่รู้ว่าเติมเงินยังไงนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน QR Code นะครับทุกธนาคารนะครับ ก็มาใส่จำนวนเงินนะครับด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับที่เราต้องการจะเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นช่องทางการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ ตรงนี้ก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับนำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ จะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับให้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เพื่อดูยอดวิวกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับยอดวิวนะครับของคลิปวิดีโอที่ผมเลือกนะครับก็มีอยู่ที่51วิวตรงนี้นะครับ ผมก็จะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดวิวของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง153วิวกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ยอดก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและรวดเร็วมากๆนะครับ พอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ คุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง 5% กันด้วยนะครับ ต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ก็อาจจะเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ